มาครับแมตช์แรกอันนี้ผมไปลอง skill ของนางมาหมดแล้วนะเออของมากินะครับไม่ใช่ของตัวประกอบจี <laughs> skill ของนางเนี่ยมันอือหือเขาต่อยกูเร็วกว่า อ๋อทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนเอ็นแหลกมึงหายไปไหนน้องอ๋อ เฮ้ยพอมึงกด skill ผิดอืมตายโอ้มีหลุดอยู่ อืมชิบหายละ อะไรน้องมันซ้ำไม่ได้มันซ้ำไม่ได้เกมนี้อ่ะอืมกูลองเล่นมาแล้วเว้ยเกมเชี่ยนี่ซ้ำโคตรยากเลยเชี่ยอืมโอ้โหเสียหลุด มึงก็กดผิดเอาไอ้เหี้ย เฮ้ยเอ้ยฟันไม่โดนเยี่ยมมากน้องเชยกดเคาน์เตอร์พลาดทีที่กูยืนแข็งเป็นหนวดขาวเลยเหี้ย เฮ้ยโอ้โหมาต่อยผมเร็วกว่าอีกแล้วทำอะไรเนี่ยเฮ้ยรอบนี้ผมสวนทันนะน้อง ฝันดีครับน้องอืมตายเอ้ย อืม เออไม่โดนอีกแล้วโอ้แล้วกูไปกดเคาน์เตอร์ทำไมเนี่ยเทปเออเชี่ยเรื่องนะผมว่าผมเคาน์เตอร์มั่วไปแล้วอะ เรียบร้อยใช้มั่วอย่างนี้ก็ตายดิน้องอย่านะน้องอย่ากดเคาน์เตอร์มั่วเออแล้วกูวิ่งไปให้มันต่อยทำไมเนี่ยเพื่อน แล้วเมื่อไหร่เขาจะหยุดใช้ท่าเชียร์นี้สักทีเนี่ยเฮ้ย ต่อดีๆก็ได้มั้งเพื่อน เอานี่เคาน์เตอร์ไงเคาน์เตอร์ damage เบาเหมือนมดกัดเออ สวย อืม เฮ้ย หนึ่งสองสามแทง อึ๊บ หลุดเยี่ยมมากน้องเออไม่พลาดเลยเว้ยรอบนี้ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย วันพีซนะโอ้โหเคาน์เตอร์พลาดทีนี่กูยืนแข็งบนหนวดขาวจริงนะเนี่ยเฮ้ยกูน่าจะใส่ skin หนวดขาวมาเล่นไหวจริงๆนะไม่แบบวันพีซนะมีอยู่จริง อันนี้ก็ไม่จริงและไม่ทูเชี่ยเลยเลยถ้ามันเอาเรียบร้อย อืม ฮึบ โหเสียหลุดสวยดิน้องแต่กูใช้ไม่โดนไงนี่เคาน์เตอร์นะระวังนะกด skill สวนอ่ะเออกูตายเอ้ยไม่ตายดิแค่เจ็บนิดหน่อยนะครับ เอ้ยไม่นิดหน่อยแล้ววะเขา combo พลาด เฮ้ยโอ้กูลืมว่าท่ามันดูด โอ้โหและท่าชิ้นนี่ก็โกงชิบหายนะเพื่อนเอาจริงๆอืมแต่มึงตายแล้ววะน้อง อ่า อ่า สิ้นหวังไปซะอืมแทงไม่โดน นี่เข้ามาทำไมน้องอืมเอาแล้วมาเกิดทำเชี่ยอะไรตรงนี้เพื่อนโอ้แล้วมันมี iframe ผมก็ลืมเกมชิ้นนี้เกิดมาแล้วมี iframe ยังนานเลยนะ จะโอ้โหท่าเชี่ยที่โกงจริงนะเนี่ย อืมอืมเออ เออ สองสามสิ้นหวัง เอ้ยหลุด เฮ้ยโอ้โหไม่ได้วะ ว้ายว้ายฮ่าฮ่าฉันแพ้แล้วล่ะ <laughs> โอ้โหเขาจะหลอกทำไมวะกูเชื่อสุดใจว่าเขาจะกระโดดเข้ามาโอ้ยหลอกกันได้นะน้อง เฮ้ย โอ้โหไม่โดนสุดยอดมากเพื่อน ตายไปเนี่ยอ๋อไม่ตายทำอะไรเนี่ยน้องอืมอืมไอ้ท่าเชี่ยนี่ก็เนาะ อ้า เฮ้ยโอ้โหบล็อกไม่ได้อยู่นะฮิวอ๋อเรียบร้อย อ๋อ เฮ้ย โอ้โหเน็ตค่ายอะไรสักค่ายหนึ่ง โอ้โหเชี่ย เอาแล้วทำอะไรเนี่ยเพื่อนบอกอยู่ว่ามันต่อไม่ได้ถ้าทำอย่างนี้อ่ะเออแล้วทำไมกูถึงแทงไม่โดนสักทีเลยเนี่ยเฮ้ย เออ อืมเออกูแพ้ละจีเจี๊ยบ
เอาเทป
Last player standing.
เทป มึงเหมย
One enemy remaining.
ฮัลโหลเพื่อนอยู่บออยู่บออยู่เว้ยเจอตัวเดียวกันนะครับไม่ค่อยเจอตัวเก่าๆเลยว่ะมีคนเล่นตัวใหม่ๆยืนนิ่งทำไมเนี่ยน้อง คิดว่ากูจะไม่ต่อยเหรอฮะ เปิดก่อนได้เปรียบพ่อกูสอนเอาไว้เออไม่หลุดด้วยวัตถุฮิว ไม่หลุดหรอไม่หลุดก็ฟรี combo นะน้อง รอบนี้ตั้งใจเล่นก่อนรอบที่แล้วประมาทเกินนะครับติดฮากันไงไอ้เชื่อถ้าผมเคาน์เตอร์เขาโดนเนี่ยนะผมชนะแล้วนะครับ เออแต่กูกากเองอะไรเงี้ย <laughs> ติดเล่นเกิน เฮ้ยโอ้โหบอกแล้วไอ้เชี่ยมึงเห็นเอ็นแหลกกันปะ เฮ้ยไม่โดนเคาน์เตอร์เชี่ยนี่เอ็นแหลกโคตรนานไอ้เชี่ยไอ้ท่าสามเนี่ย โอ้โหไม่โดนวะ อืมอืมอืมเรียบร้อยฝันดีครับน้อง เออ สิ้นหวัง เนี่ยพอกูอัดตอนเช้ากูก็เป็นบ้าอย่างเงี้ยเอ้าโอ้โห reflex ไม่ทันอีก เอ้ยผม reflex ช้าจริงเว้ย ทำไม reflex ถึงจะเร็ววะ อืมมันมี game pass ซื้อแล้ว reflex เร็ววะ จะโอ้โหแล้ว combo อะไรเนี่ยเพื่อนไม่มี dash หรอ จะโอ้โห lag ไม่มีเอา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  ไอ้เชี่ยตะกี้ผมจะหลอกให้เขาเคาน์เตอร์เดี๋ยวเขาไม่เคาน์เตอร์วะ ไม่เป็นไรเพราะกูได้แล้ว combo อืม แทง อ่าหลุด เยี่ยมมากน้องอืมที่เหลือก็ combo ให้ได้อีกชุดหนึ่งนะครับเขาก็จะตายกูตายก่อนวะเฮียกูยังวะเฮ้ยวันพีซนะโอ้เหี่ยวจัดเลยว่ะเคาน์เตอร์บ้าทีหนึ่ง อืมเคาน์เตอร์น้องตะกี้อ่ะ ตัวชื่อนี้แม่งห้ามกดเคาน์เตอร์เล่นๆจริงๆว่ะโอ้ damage เคาน์เตอร์ก็ใช่ว่าจะแรงนะเฮ้ยบ้าบันเถิงหัวเราะ โอ้เอ็นแหลกมันเยอะเกินมันเยอะแบบเยอะจนอุบาทเลยอ่ะเฮียเยอะจนหงุดหงิดเลยอ่ะมันเยอะจนกูอยากตะโกนว่าวันพีซอ่ะ ไอ้น้องกูแค่พูดไปเรื่อยเพื่อมึงตายใจ ว้าว เปิดโหมดทำไมเปิดโหมดทำไม ถึงเวลา พอผมต้องหยุดตะโกนก่อนเจ็บคอเก็บแรงเอาไว้ก่อนนะฮะกะว่าจะเล่นสักหกตา โอ้ไอเชี่ยไอท่าเชี่ยนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงคิดว่ามันเป็นโซนิกจาก Battlegrounds เหรอโอ้โหผมว่าโซนิกจาก Battlegrounds ยัง balance มากกว่านี้อ่ะจริงๆนะ ถ้าตะกี้ถ้าเกิดว่าเราบล็อกไม่ทันคือมันหลบยังไงก็หลบไม่ได้เลยนะครับมันโกงมากเลยไอ้เชี่ย โกงแล้วไงอ่ะแต่กูได้ฟรี combo หลุด อืมกดไม่ทัน อ๋อแล้วไม่ซ้ำด้วยนะเพื่อนกลัวผมหลุดเหรอวะตะกี้ โอ้โห เฮ้ยนี่ไงกูหลุดจริงไงน้องแต่กูไม่มี skill ว้าวไม่โดนด้วยไอ้เฮีย เฮ้ย นี่ไงกูบล็อกทันแล้วไงรอบนี้ไอ้น้องอืม หนึ่งสองสามเรียบร้อยไม่ตาย damage เบาซ้ำมดกัดโอ้ยเฮียตัวละครแม่งระวังนะน้องกูมีเคาน์เตอร์นะโอ้โหตายวะ ไอ้เชี่ยถ้าเขามี combo ผมตายจริงนะเนี่ย damage เขาแรง เฮ้ยโอเคเขา combo ไม่เป็น หรือไม่มี skill โอ้ มีนี่หว่าแล้วทำไมไม่ใช้แต่แรกว่าเพื่อนนะ เฮ้ยเรียบร้อยฝันดีครับน้องอืมเฮือเฮือเฮือสิ้นหวัง เฮ้ยเคาน์เตอร์ดีกว่าวะ โอ้ ไหนเคาน์เตอร์กูอะเทตะกี้พลาดตะกี้พลาดสับสนแล้วโอ้โหคนนี้ คนนี้แดดเข้าคมยังวะ ชิบหายแล้วผมอาจจะต้องตั้งใจเล่นนิดหน่อยเนี่ย โดดสวยอืมหืมยังจะโดน ต่อยไม่โดนอย่างนี้ลิกาตะกี้เรียบร้อย เฮ้อ อืม หนึ่งสองสามเออ เออ เออโดนสักทีท่าสี่กู มึงไม่ต้องกลัวเพื่อน damage กูเบาซับมดกัดนี่ combo หนึ่งโอ้โหได้ครึ่งหลอดเองนะ combo เอาจะทำอะไรเนี่ยเพื่อน ต่อยไม่โดนเอ็นแหลกมันน้อยเกินเชี่ยเอ้ยมึงเอาเอ็นแหลกกูไปแบ่งให้มันหน่อยดิ อือหือลืมบล็อก โดดสวย ไม่โดนอีกเรียบร้อย มึงตายฮ่าฮ่าเอ็มบันพาด อืมอืมสวย เออ เออทำไมมันไม่โดนวะเฮ้ยเรียบร้อยไม่มีไม่มี skill เหรอ เรียบร้อยไม่มี skill อีกแล้วทำไม cooldown กูมัน cooldown นานจังเว้ยตัวก็ใช่ว่าจะ combo แรงนะเกมนี้มันมีฮิวเลือดนะเพื่อนมึงลืมไหมปะเนี่ย อืมสวยตาย เออเออตายฝันดีครับน้องไอ้เหี้ยมึงตายแน่กูมีเคาน์เตอร์ไอ้สัสเราต้องอ่านอนาคตเขาให้ออกเพราะงั้นผมคิดว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ว่ะ ต่อยสวยไม่ทันอีกแล้ว เรียบร้อย อืมท่าสองกำลังมาน่าจะได้เฮ้ยเรียบร้อยสวยมากน้องเออ อืมทิกโคตรโหดแต่ damage combo โคตรเบาโอ้ยเนาะว่ามันใกล้ถึงเวลาแล้ววะ มันใกล้ถึงเวลาที่ผมจะต้องเคาน์เตอร์นะ แต่ไอ้เชี่ยกูจะสวดกูสวดไม่โดนทันทีเลยเว้ย เฮ้ยเจ็ดแม่มึงเข้ามาดิเชี่ย เฮ้ยกูมองเห็นแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ อ่าท่ามีนแหลกเพื่อน อ่าเรียบร้อยจบเกมไป โอ้ท่านสึกุนะเอาจริงแล้วมีท่าอะไรบ้างเนี่ย อ๋อมาฮะแมตช์ที่สี่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจตัวละครตัวนี้มากขึ้นแล้วนะครับมันเป็นตัวเล่นสไตล์ อ่ะมันเล่นช้าๆเอาจริงๆนะ เคาน์เตอร์มันมัน มันเอาไว้หลอกได้อืมมึงเลิกกด skill นี่เปิดแล้วเพื่อนกูโดนจนชินเลยเชี่ยเออ ถ้ามันโกงก็จริงแต่ว่าบล็อกได้ไงแต่กูแทงไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยโอ้โห ทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อน เออ หลอกเคาน์เตอร์นะระวังกูหลอก ระวังกูหลอกเคาน์เตอร์นะกูเข้าใจแล้ววิธีการเคาน์เตอร์ตัวนี้อ่ะน้อง หลอกอืม เฮ้ย หลอก เรียบร้อยฝันดีครับน้อง อ่า สิ้นหวัง อืมหลุดโอ้โหได้หลุดเร็วจริงวะ โอ้โหไม่โดน อ้าวแล้วคุณหลอกไอ้เหี้ย หลอก <laughs> เชื่อเคาน์เตอร์มันเก่งนะเอาจริงๆถ้าใช้เป็นเนี่ยเขียนอะไรโอ้ my god what the hell ฮัลโหล ไม่เล่นกูเปิดนะบอกเลยไม่มีคำว่ารออะไรทั้งนั้นนะเพื่อนเฮ้ยรีบเล่นรีบจบ อืม อ่าหลุด เฮ้ยเรียบร้อยแทงฟรีฮึบอืมในสุดกูแทงโดนสักที เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหจะเคาน์เตอร์แต่เคาน์เตอร์ไม่ทันเรียบร้อยเลยกูตายไปเนี่ยเฮ้ยไม่น่าตายลืมมัน มันมันช็อตไม่ได้แต่มัน combo มันแรงยังวะ มึง combo แป๊บเดียวกูครึ่งหลอดเลยเหรอเฮ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์ เอาแล้วทำอะไรเพื่อนมันต่อไม่ได้แล้วทำอย่างเงี้ยน้องเออ ฝันดีครับน้อง อืม เขาไม่หลุด เฮ้ยเอาทำอะไรเพื่อนนะอยู่ๆก็อยากตายอ๋อมันไม่ตายเอาแล้วกูอ้าวแล้วเคาน์เตอร์กูหายไปไหนวะเฮ้ย เอ้ยทำอะไรนี่เพื่อนก็บอกอยู่มันต่อไม่ได้โอเคผมว่าผมชนะแล้วแหละคนนี้เขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เรียบร้อย <laughs> ไอ้ควายโอ้โหมันหลอกว่าตัวเองกากมาตั้งนานจริงๆแล้วมันเก่งนี่หว่าไอ้เชยอืม เออไอ้เชี่ยเสียเคาน์เตอร์ฟรี <laughs> โอ้ แล้วคือใช้พลาดแล้วมันหมดเลยด้วยนะเขาเอ็ดโหมดมันอะตัวนี้อ่ะหืม เอ้ยโอเคอย่างน้อยเอ็นแหลกท่านี้มันก็เยอะวะเดี๋ยวผมหลอกเคาน์เตอร์อีกรอบนึงอ่า เฮ้ยหลอกไอ้น้อง เฮ้ย หลอกไอ้น้อง เฮ้ย เชี่ยวันพีชนะ ไม่มีอยู่จริงหรอกไอ้เชี่ยกูหลอกมึงอีกรอบนึงเฉยๆอ่ะ <laughs> เออปันดีครับน้อง นี่หลุด หลุดแล้วไงฮะ จี จีครับ
เมื่อนานมาแล้ว
ไซเวท สีฟ้า
คนเขาจะรู้จักไมโครเวอร์กันแค่สี่แฉก แต่ห้าแฉกนั้นเป็นของปีศาจ
ปีศาจเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
ไมโครเวอร์สามแฉก หมายถึงความรัก ความหวัง ใบ clover สี่แฉกหมายถึงความโชคดี ใบ clover ห้าแฉกหมายถึงปีศาจ
順転と反転、
ฮ่าฮ่ากู
それぞれの無限を衝突させることで生成され
จุดจุติแล้ว
仮想の質量を押し出す。
ฉันจะไม่ยอมแพ
挙式紫。
้ พ่อมึง
โอ้มาฮะเดี๋ยวผมเล่นแมตช์นี้แมตช์ท้ายแล้วจริงๆก็อยากจะเล่นเยอะกว่านี้นะแต่ว่ามันมัน ping นะครับตอนนี้ผมอัดช่วงเช้านะเออเนี่ยพอกูอัดช่วงเช้ากูก็จะมีแรงพูดอย่างนี้แหละกูจะบ้าๆอย่างนี้เลยเชื่อแต่ปัญหาคือเซิร์ฟมันจะ ping ไง โอ้ Roblox มันมันได้พ่ายแพ้กับ map ปลูกผักไปแล้วนะครับ เอ้ย โอ้โหมันหลอกกูกูก็หลอกมันว้าสังคมมันเต็มไปด้วยคนหลอก ไอตัวชิ้นนี้มันโคตรหลอกเลยเหี้ย เอออืมสวยตายฝันดีครับน้อง คือ ไม่หลุดก็ตายน้องเออจริงๆตัวนี้มันมี skill เออเดี๋ยวเนี่ยมันมี skill R ด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้เลยนะคลิปนี้เพราะว่ากูอ่ะไม่อยากจะใช้มันไม่เหมือนมากิไอเชี่ย คือถ้าใช้มันก็จะไม่ใช่มากิไงเพราะงั้นผมไม่ใช้นะครับ อืมตะกี้กูนึกว่าเขาหลอกกูนะแต่มันไม่ได้หลอกนี่หว่ามันบล็อกจริง เอออืม เรียบร้อยหลุดเหรอเพื่อนนะคือผมไม่รู้นะว่ามันจะมีโอ้โห เออกูเอาบ้างเอาดิ เฮ้ยหืม stun มันนานเกินว่ะ เอ็ม วัน เฮ้ยโอ้โหตายปะไม่ตายเขาไม่มี skill นะครับ เรียบร้อยมันหลอกกูไอ้เชี่ยกูหลอกคืนบ้างทีนี้โอ้โหไอ้สัตว์ตายเลย เฮ้ยไม่ตายหรอไม่มี skill ทำอะไรเพื่อนนะฝันดีครับน้องเออ อืมอืมอืมสิ้นหวัง โอเคผมจะได้เคาน์เตอร์แล้วว่ะผมว่าคนนี้เขาน่าอืมหืมเขาน่าจะหลอกง่ายนะ ผมน่าจะหลอกเคาน์เตอร์เขาง่ายนะครับ เรียบร้อย เออได้หมดละ มึงเตรียมตัวตายเพื่อนกูจะหลอกมึงเอาเคาน์เตอร์จริงไว้ตะกี้ เคาน์เตอร์ทำไมเพื่อนกูอยู่อย่างไกลเลยเฮ้ย เออ อืม เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย จี จีครับน้องก่อเกมเลยเฮีย ว้าวเฮียโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับมากี่นะเดี๋ยวเอาไปเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบาย